วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับวรรณยุกต์ภาษาไทยกันนะคะ วรรณยุกต์ คือระดับเสียงสูงต่ำของคำในภาษาไทย
เสียงวรรณยุกต์มีห้าเสียง ได้แก่ เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี เสียงจัตวา รูปวรรณยุกต์ในภาษาไทยมีสี่รูป ได้แก่ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี และไม้จัตวา การผันวรรณยุกต์มีดังนี้ อักษรกลางผันได้ห้าเสียง คือ เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี เสียงจัตวา อักษรสูงผันได้สามเสียง คือ เสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวา อักษรต่ำผันได้สามเสียง คือ เสียงสามัญ เสียงโท และเสียงจัตวา จัดทำโดยนางสาวสุวรรณี ชนะการ รหัส สี่ศูนย์หกห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟัง ขอขอบคุณค่ะ